ว้าว ของสิ่งนี้ใครเห็นก็คิดว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ มันคือเครื่องดูดไรฝุ่นครับ เฮ้ย เครื่องดูดไรฝุ่นจะตั้งไม่สวยขนาดนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ย หนังแท้ด้วย โอ้โห
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมได้เจอเจ้าตัวนี้ครับ ผมก็ได้รู้จักคำว่าการทำงานบ้านแบบมีระดับครับ <laughs> เขาทำดีไซน์มาสวยมากเลยนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับเว็บแรกที่ผมเจอตัวเนี้ยผมไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร เพื่อนๆเหมือนกันไหมครับเว็บแรกมาวิดีโองงไหมครับว่าคืออะไร แฟนผมยังถามว่าเป็นลำโพงเหรอ มันเหมือนลำโพงเหมือนอะไรสักอย่าง ไม่มีใครรู้เลยครับว่ามันคือเครื่องดูดไรฝุ่นครับ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับทำมาดีไซน์ได้สวยงามมากนะครับ เหมือนที่บอกไปเป็นการทำงานบ้านแบบมีระดับ <laughs> อ่ะนี่ครับตัวนี้เป็นเครื่องดูดไรฝุ่นไร้สายด้วยนะครับยี่ห้อ alectric นะครับไร้สายก็แปลว่าไม่ต้องมีสายให้มากวนใจครับชาร์จแบตแล้วก็ยกไปใช้ได้ทุกที่ครับชอบตรงนี้นี่แหละผมเคยใช้เครื่องดูดไรฝุ่นตัวเก่านะครับมันจะมีสายคือสายยาวมากก็จริงครับแต่เวลาเราใช้นะครับมันจะพันลุงลังไปหน้าปุ๊บวนมาขวากลับมาหลังทีนี้อ้าวเฮ้ยสายพันกันแล้วอะไรอย่างนี้หรือว่าบางทีเตียงอยู่ตรงนี้ต่อไปจะไปที่โซฟาทางนู้นอ้าวมันไกลเกินต้องถอดปลั๊กอะไรอย่างนี้ตัวนี้ตัวเดียวจบครับยกไปได้เลยนี่อย่างเฟี้ยวเลยครับทำมาตอบโจทย์มากๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงทำงานยังไงสเปคเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจจะได้จัดกันไปได้อย่างไม่คลาแคลงใจ เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย alectric รุ่น AM-X แรงดูดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย พี เอ ทำความสะอาดด้วยระบบของแสง ยู วี สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้มากกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน ช่องชาร์จเป็น Type C ที่จับทำจากหนังแท้ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ปรับความแรงได้ สอง ระดับครับ Low ใช้งานได้ สามสิบ นาที และ High ใช้งานได้ สิบห้า นาทีครับ ถ้วยเก็บฝุ่นความจุ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรครับ สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้หมดเลย น้ำหนักเบาเพียง ศูนย์จุดหกสอง กิโลกรัมเท่านั้นครับ ถือได้ง่ายสบายมือ ในหนึ่งกล่องที่ซื้อมานะครับ ก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นไร้สายครับ สายชาร์จ Type C และคู่มือเท่านี้ครับ เราพลิกมาดูการทำงานของเขาดีกว่านะครับนี่ตัวนี้ครับคือแสง ยู วี รูปตัว U ครับ ที่ทำความสะอาดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนึงก่อน นี่เห็นไหมครับ คือถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะตัดอัตโนมัติครับมันมีระบบตัดแสง ยู วี อัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องแสง ยู วี ทำงานเห็นไหมครับถ้าจ่อกับพื้นแสง ยู วี จะติดอย่างนี้เห็นไหมถ้าเรายกขึ้น ดับ ยกลง นี่เห็นไหมครับ อ่ เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้ครับมันคือเซ็นเซอร์ครับคอยจับถ้าเกิดเรายกขึ้นมันจะไม่ทำงานทั้งตัวที่ตีฝุ่นตรงนี้และตัวแสง ยู วี เลยนะครับตัวนี้คือตัวที่ตีฝุ่นมันจะแบบมันจะสั่นด้วยความเร็วสูงมาก ให้ฝุ่นขึ้นมาแล้วนี่คือช่องที่จะดูดฝุ่นเข้าไปเก็บในช่องเก็บตรงนี้นี่เองครับช่องเก็บฝุ่นนี้นั่นเองนี่ครับเออการทำงานเขาเป็นแบบนี้ครับสองขั้นตอนตบฝุ่นขึ้นมาดูดแล้วก็ใช้แสง ยู วี ในการฆ่าเชื้อโรคฆ่าไรฝุ่นครับ มาทดลองใช้งานจริงกันครับตรงนี้ครับอ่าบุญผมบอกไปพวกผ้าพวกอะไรพวกเนี้ยเราถอดซักหมดเลยไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆนะครับเดี๋ยวซักมันก็ไปหมดสิ่งที่จะมีปัญหาคือข้างในนี่ครับอ่านี่ ได้เตียงข้างในนี้พวกนี้มันยกไปซักไม่ได้ไงครับเราถึงต้องมีที่ดูดไรฝุ่นนะครับ มาลองดู อ่า นี่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม เสียงอืดเนี่ยคือเสียงนี่ครับตัวนี้มันตบให้ฝุ่นขึ้นมาแล้วก็ดูดนั่นเองนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ต่อโอ้โหอ่ะไปต่อ อ่ะเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับมาเรามาดูนี่ อ่านี่แค่ตรงนี้นะ นี่ เห็นไหมครับที่เป็นฝุ่นฝุ่นผงผงเหลืองๆนะครับพวกนี้ครับคือไรฝุ่นที่มันซ่อนอยู่ที่เรามองไม่เห็นครับอู้ นี่ขนาดแค่นิดเดียวนะแค่แบบว่าเสี้ยวเดียวของเตียงนะครับถ้าไปเต็มๆหมดทั้งเตียงนะโอ้โหรับรองเยอะแน่นอนอืมอย่างที่บอกครับทุกครั้งที่เป็นไร้สายเห็นไหมมันไม่มีสายลุงลังครับผมทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ ไปตรงอื่นต่อตามมาตามมาตามมานี่ เก้าอี้เห็นไหมครับเราสามารถยกมาได้เลยครับแล้วก็ดูดได้เลยนี่ นะอ่า ไปเลย เรียบร้อยเห็นไหมครับเรียกได้ว่ายกไปทุกที่เลยตรงไหนที่มันมีที่ที่จะดูดได้ยกไปดูดเลยไม่มีสายลุงลังครับเย้ หลังจากใช้งานเสร็จครับเรามาชำแหละดูไส้กรองกันดีกว่าครับดูสิ โอ้ my god ที่พอจะเห็นคร่าวๆมันไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย เอ๊ะ โว้วเอ๊ะ โอ้ที่เพื่อนเห็นกันนี่คือไรฝุ่นนะครับที่เป็นผงๆนี้ไม่ใช่แป้งนะครับมันคือไรฝุ่นนะครับผมผมอะไรติดมาด้วยหมดเลยโอ้ my gosh โอ้ ว้าว เห็นไหมครับแสดงว่าดูดได้ผลจริงครับโอ้โหเห็นแล้วคันจมูกเลยครับเนี่ย โอ้ว้าวเป็นไงครับหลังจากทดลองใช้แล้วเฟี้ยวเงาะกระเพาะแท้เลยนะครับถึงตรงนี้ครับผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องใช้เครื่องดูดไรฝุ่นใช่ไหมครับไรฝุ่นก็ก็ตบตีปกติก็อะไรได้หมดเลยใช่ไหมครับคือต้องทำความเข้าใจก่อนครับไรฝุ่นเป็นสาเหตุของภูมิแพ้เลยนะครับอันดับต้นๆเลยนะครับมันจะแฝงตัวอยู่ตามที่นอนตามเบาะตามโซฟาต่างๆนะครับซึ่งเล็กมากที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับแล้วการที่เราไปตบให้มันขึ้นมาหมายความว่าไงครับมันก็จะขึ้นมาโดนตัวก็คันถ้าเข้าจมูกก็เป็นภูมิแพ้ เข้าใจไหมครับ นี่คือสาเหตุที่ต้องมีเครื่องดูดไรฝุ่นครับเพื่อที่ผมแนะนำไปนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ตีให้ฝุ่นขึ้นมา ตัวไรฝุ่นเด้งขึ้นมาครับ ขึ้นมาจากที่นอนปุ๊บ แล้วก็ดูดทันทีเลย เข้าใจไหมครับ ตีขึ้นมาดูด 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 ไม่ให้มันฟุ้งกระจายนั่นเองครับ การที่เราเอาไม้ตีด้วยตัวเองครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าไรฝุ่นขึ้นมาขึ้นมา เข้าจมูก เข้าตัว เข้าปาก เข้าดูติดตัวเราโอ๊ยเอาไว้เต็มไปหมดเลยที่เรามองไม่เห็นนะครับ นี่แหละคือสาเหตุที่เราต้องมีเครื่องดูดไรฝุ่นครับ จริงๆรายละเอียดเรื่องไรฝุ่นเนี่ยมันเยอะกว่านี้มากเพื่อนๆลองไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเกิดให้ผมเล่าในวันนี้นะวิดีโอเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ไม่จบครับ มันละเอียดอ่อนมันเยอะมากครับเรื่องเกี่ยวกับไรฝุ่น แค่รู้ไว้ว่าการที่ทำแบบเนี้ยไรฝุ่นจะไม่ฟุ้งมันดีกว่าการที่เราไปเอาไม้ตบๆๆเยอะเลยครับ เพราะแน่นอนเลยครับว่าตัวที่นอนตัวฟูกเรา มันหนักมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะยกไปซักใช่ไหมถ้าเป็นผ้าปูปลอกหมอนอะไรพวกเนี้ยมันซักได้ แต่ว่าตัวที่นอนใหญ่ๆแบบ แบบเป็นเป็นร้อยกิโลอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ไหวใช่ไหมล่ะครับ ก็ใช้เครื่องดูดไรฝุ่นนี้แทนได้เลย ซึ่งนี่นะครับก็คือของเฟี้ยวที่ผมมารีวิวในวันนี้ครับ เครื่องดูดไรฝุ่นไร้สายยี่ห้อ alectric ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจผมให้ลิงก์สินค้าไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆไปตามกันได้ครับไปลอกการบ้านได้เลยนะครับโอเคไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยไร้ไรฝุ่นที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ สวยงามตามท้องเรื่องนึกว่าแบรนด์เนม นี่ถือไปเดินห้างนี่เนียนนะคนไม่รู้เลยนะเนี่ย <laughs>